พี่จอมก็ก็เคยคุยกันครั้งหนึ่งแล้วนะว่าจะชาวบ้านจะฟื้นฟูไหมที่นี่พวกผมเองก็มองมาแล้วผมมองก็ถ้าชาวบ้านฟื้นฟู คือกำลังมันไม่พอ หนึ่งเราขาดอุปกรณ์สองไม่อยู่ในหลักวิชาการถ้ามีนักวิชาการเข้ามาด้วยถ้ามีงบลงมาด้วยเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะทำได้นะ แต่ต้องมีส่วนร่วมทั้งภาค อื่นโดยไม่ใช่เฉพาะชาวบ้านนะทีเนี้ยทางกรมควบคุมเองเนี่ยผมมองว่ามันจะ ไม่ฟื้นฟูแน่นอนส่วนมากก็จะอ้างฝ่ายทิ้งและเขาก็รอคดีความและคดีความผมบอกบางทีมันจะลงท้ายให้ธรรมชาติบำบัดอีกผมดูนะอย่างกรณีวันนั้นที่ผมไปนั่งฟังที่ตุลาการเขาอ่านแถลงดูแล้วมัน มันไม่ได้สั่งการให้กรมควบคุมมลพิษฟื้นฟูเลย คือกรณีแล้วถ้าเกิดเป็นไปได้ไหมว่า ถ้าเกิดศาล สั่งว่าให้ธรรมชาติฟื้นฟูเนี่ยเราไม่มีอะไรไปบังคับกรมควบคุมเลยเราฟ้องเขาเขาไม่ได้ใช่ไหมคือจุดนี้ยังไงเราก็ต้องถามเพื่อ ยังไงล่ะ ให้เขาละอายใจคือเอาใจมาวัดกัน ที่ผมมองนะแต่อยู่ที่ว่าการเราจะเดินต่อเนี่ยว่าเราจะมีนักวิชาการและระบบไหนอย่างกรณีอย่างไทยพูดถึงเมื่อกี้ ถ้าจะขุด ไอ้ แบ่งห้วยนะคือตัดให้ให้เป็นห้วยใหม่เนี่ย หรือว่าจะต้องมันจะใช้งบเยอะหรือเปล่าหรือ ถ้าขุดด้วยมือนี่มันจะไหวหรือเปล่าหรือต้องใช้ไมโคร นี่มันเป็นปัญหาจุดนี้